สวัสดีค่ะลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะทางร้านมีเครื่องประดับงานทองสุโขทัยค่ะ โดดเด่นนะคะ มีเอกลักษณ์มากๆด้วยงานลงยานะคะ ที่เห็นด้านหน้าค่ะ จะเป็นงานลงยาบนตัวเรือนลายฉลุลายไทยค่ะ งานลงยาที่เราใช้นะคะ เราจะใช้ด้วยกันสองสีนะคะ คือสีแดงและสีเขียวปีกแมงทับค่ะ จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ของงานทองสุโขทัยแท้เลยนะคะสำหรับตัวเรือนนะคะ ตัวสายค่ะ เราจะมากันเป็นลายถักเป็นเลสลายถักไทยๆแบบนี้ค่ะ สวยมากๆค่ะ งานถักสวยละเอียดปราณีตจริงๆค่ะ มาพร้อมกับตะขอตัว S แบบนี้นะคะ เป็นแบบงานทองสุโขทัยแท้เลยค่ะ ตัวเรือนที่เราใช้เป็นเรือนงานเศษทองค่ะ ลูกค้าขาตัวเรือนงานเศษทองเนี่ยจะให้สีที่เหมือนทองสุโขทัยแท้เลย ที่สำคัญแข็งแรงทนทานค่ะ อย่างวงนี้นะคะสามารถใส่ติดข้อมือได้เลยนะคะ โดนน้ำโดนสบู่ได้ค่ะสำหรับสร้อยข้อมือนะคะ ที่เห็นเรามีกันมา3ลายค่ะวันนี้นะคะ ลายแรกนะคะจะเป็นลายฉลุลายไทยดอกไม้นะคะ ลายที่2ค่ะ จะเป็นงานลายไทยลายกลีบบัวแบบนี้ค่ะ ตรงกลางนะคะ โดดเด่นนะคะ ด้วยงานจิกดอกพิกุลค่ะนะคะ แล้วก็จะมีด้านข้างค่ะ จะเป็นงานแกะลายไทยเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ลงยาด้วยกัน2สีเช่นเดียวกันนะคะ สุดท้ายค่ะจะเป็นงานฉลุลายไทยค่ะ อย่างวงนี้เนี่ยตรงกลางจะโดดเด่นด้วยดอกชบานะคะ จะเป็นงานแกะดอกชบาค่ะ เป็นงานลงยาเหมือนกัน งานลงยาของเราทุกชิ้นนะคะ จะทำโดยช่างทองแท้นะคะ ช่างทองสุโขทัยแท้เลย แล้วก็จะเป็นงานมือค่ะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าได้งานที่สวยละเอียดปราณีตแน่นอนนะคะ แล้วด้วยตัวเรือนงานเศษทองแล้วค่ะ ลูกค้าขา ให้ความสวยงามให้ความแข็งแรงทนทานแน่นอนค่ะ แล้วก็ด้วยงานลายไทยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ พร้อมกับงานลงยาที่ทำด้วยมือค่ะ ให้เอกลักษณ์สวยงามมากๆค่ะ ก็วันนี้มีกันด้วยกัน3ลายด้วยกันนะคะ เป็นลายดอกไม้ค่ะ ฉลุลายไทยกลีบบัวนะคะ แล้วก็ลายดอกชบานะคะ ลูกค้าท่านไหนที่รับชมแล้วก็สนใจค่ะ ถูกอกถูกใจเป็นลายไหนสามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะ ก็ สำหรับชุดนี้ค่ะ เราก็ยังมีเป็นสร้อยคอเข้าชุดกันด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจใส่เป็นชุดนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเป็นตัวสร้อยคอด้วยนะคะ สำหรับสร้อยคอค่ะลูกค้าขาก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ จะเป็นงานเข้าชุดกันค่ะ ตัวสร้อยก็จะเป็นลายถักไทยๆเช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมกับห่วงนะคะ นี่ค่ะตรงห่วงตรงนี้จะเป็นงานลายไทยลงยาเช่นเดียวกันค่ะ เป็นตะขอตัว S มีตาปั๊มค่ะ ด้านหน้านะคะ จะเป็นสร้อยคอพร้อมจี้ค่ะลูกค้าค่ะ ตัวจี้ก็จะมาเป็นงานแกะลายไทยลงยาเช่นเดียวกันนะคะ จะเป็นทรงฉัตรตรงกลางนะคะ แล้วก็ ทรงรูปทรงของจี้จะเป็นทรงจั่วค่ะ ด้านล่างมีห้อยอุบะนะคะ เป็นงานลงยาสีเขียวและสีแดงเช่นเดียวกันค่ะ ก็สามารถใส่เข้าชุดกันได้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการใส่เป็นชุดใส่ออกงานค่ะ ชุดนี้รับรองสวยมากๆนะคะ ก็ลองรับชมดูค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจทัก inbox เข้ามานะคะ เดี๋ยวเราจะส่งรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ให้ดูกันชัดๆด้วยนะคะสำหรับแต่ละลายค่ะ ก็สำหรับสร้อยข้อมือก็มี 3 ลายให้เลือกค่ะ ชอบแบบไหนสามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ก็วันนี้ยังไงนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ยังไงขอฝากเครื่องประดับสวยๆนะคะ งานเศษทองนะคะ งานทองสุโขทัยไว้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ